สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cosmic Read พยากรณ์ดวง สิบสอง ราศีในรอบพระจันทร์เต็มดวง วันที่ เก้า สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ฟูลมูนรอบนี้มาในราศีกุม ที่เขาว่ากันว่า ถ้าหัวใจยังไม่พองโต ก็ให้มองฟ้าคืนนี้ เพราะนี่คือจุดที่หลายอย่างจะสว่างชัด ทั้งเรื่องใจ เรื่องงาน และเรื่องที่เราเคยพยายามมาก่อนหน้านี้ บางราศีอาจได้เวลาปลดล็อกชีวิต บางราศีอาจต้องชะลอ เพื่อมองความจริงให้ชัดขึ้น เราจะมาเช็คดวงกันทีละราศี ดูว่าจักรวาลกำลังส่งสัญญาณอะไรถึงราศีต่างๆกันบ้าง
ในคลิปนี้ก็จะเป็นคิวของราศีกันย์นะครับ การงาน ช่วงนี้เหมือนราศีกันย์ต้องเป็นฝ่ายแบกงานไว้ทั้งออฟฟิศ ถึงแม้จะไม่มีดาวจรมาช่วย support ในเรือนงาน แต่ดาวยูเรนัสกับแอดเมตอสที่อยู่ในเมถุนก็ให้ feel แบบวิกฤตสร้างวีรบุรุษ งานอาจจะมาแบบปุ๊บปั๊บ ไม่มีหัวไม่มีท้าย แต่คุณกลับจัดระเบียบได้ดี เหมือนคุณเกิดมาเพื่อจัดการกับงานยุ่งๆไปซะงั้น โชว์ skill เด็ดในช่วงนี้มีสิทธิ์ถูกโปรโมท แม้หัวหน้าจะยังไม่บอกก็เถอะ การเงิน เรือนการเงินมีดาวอังคารกับเซอุสข้ามมาเยือน รายจ่ายจะเดือด ใช้เงินไปกับการซ่อมแซม การซื้อลงทุน หรือของใช้จำเป็นที่ปังแต่พังบ่อย เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์ หรือค่ารักษาร่างกาย ต้องคุมค่าใช้จ่ายนิดนึง แต่อย่ากังวล เงินมาไวก็ออกไวจริง แต่คุณยังคงหาทางหาเงินได้ตลอดเหมือนกัน ความรัก คนโสด feel เป็นสาย heal ตัวเองอยู่ช่วงนี้ หัวใจดูสงบดีนะ แต่พอเจอใครบางคนที่มีไว้แปลกๆ อาจจะสายติสต์ ชอบดนตรีแปลกๆ หรืออาจเป็นแนว introvert ก็อดใจไม่ให้เผลอใจไม่ค่อยได้อะ <laughs> ราศีกันย์ชอบคนมีสมองใช่ไหม แต่คราวนี้สมองเขาอาจจะมีระบบปฏิบัติการจากดาวดวงอื่นก็เป็นได้ เตรียมรับมือให้ดี คนมีคู่ ระวังการงอนแบบเงียบๆ ต่างคนต่างรู้แต่ไม่มีใครพูด งานเงียบเก่งดันมากันก่อนนะช่วงนี้ แนะนำให้พูดชัดๆ อย่าให้คู่คิดเองเออเอง เดี๋ยวพังกันหมด โชคลาภ ดาวในเรือนโชคลาภมีคิวปิโดอยู่ โชคจะมาจากคนหมู่มาก หรือการร่วมงานกับกลุ่มใหญ่ งานทีม งานกลุ่มจะพาโอกาสดีๆมาให้ มีลุ้นเรื่องเงินเล็กๆ จากกิจกรรมรวมกลุ่ม เช่นลงขันซื้ออะไรกับเพื่อน หรืองานสังคมจะพาไปเจอโอกาสดี สุขภาพ แม้ดาวสุขภาพจะมีดาวจันทร์กับพลูโตจรอยู่ ก็อย่าแปลกใจถ้าอยู่ๆเหนื่อยง่าย หรือรู้สึกว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแบบไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ดาวจันทร์ทำให้ sensitive มาก พลูโตก็ชอบปั่นลึกๆ อยู่เงียบๆ ดังนั้นต้องพักให้พอ ออกกำลังกายเบาๆ อย่าปล่อยให้ตัวเองหมกมุ่นกับอะไรนานๆ ไม่งั้นปวดหัวปวดใจไปพร้อมกันนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอโอกาสประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ ถ้าคุณฟังดวง สิบสอง ราศียังไม่จุใจ และอยากได้คำทำนายส่วนตัวแบบแม่นขึ้นไปอีก คุณสามารถสั่งซื้ออีบุ๊กวิเคราะห์ดวงเกิดแบบเจาะลึก วิเคราะห์อาชีพ ความถนัด งานที่ถูกโฉลก คู่รักในพื้นดวง พร้อมเสียงทำนายเฉพาะดวงของคุณเอง แถมยังสามารถถามคำถามเฉพาะเจาะจงได้อีก ห้า ข้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงิน รัก สุขภาพ หรือเรื่องที่คาใจ ท่านใดสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ไลน์ใน description ด้านล่าง เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ
ถ้าคุณชอบการพยากรณ์สไตล์นี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Cosmic Read กันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ทุกรอบ New Moon Full Moon หรือวาระสำคัญในทางโหราศาสตร์ สุดท้ายนี้ขอให้คุณโชคดี มีแรงใจ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง และมีรักที่ดีกันทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ